เออ
บุญบาทมันเสาร์มา
ได้ของเขาพร้อมเนาะนางได้ของเขามาพร้อมได้ของเขาพร้อม
มึงไม่บานได้
เอ้ยได้ของเขาได้น้ำมากินพร้อม
แต่ขันยาก
นี่ครับ ได้กระตาบักใหญ่มา กระตาใหญ่ๆโอ้ยคือคักหลายเนาะ คือคักหลายพี่น้องเฮามาจากฝั่งนั้นครับพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวตะลงตลาด เพิ่นมาเที่ยวตะลงตลาด หาซื้อสิ่งซื้อของ ผู้สาวสำหน่อยงามๆนี่ครับมีแต่ผู้สาวทางฝั่งสปป.ลาวครับเพิ่นเดินทางมา ก็เป็นภาพบรรยากาศ น่าหลงไหลน่าติดตามน่าค้นหาครับพี่น้อง น่าค้นหาเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยากเด้อครับ ใครสนใจใครอยากเบิ่งอยากเห็นก็มาเบิ่งมาเห็นได้ครับ ที่ตลาดนัดบ้านด่านอำเภอโขงเจียม นี่ครับน้อยๆเนี่ยก็ถือกระตาบักใหญ่มา <laughs> โอ้ยขนมก็เบิดละนางเอ้ยขนมก็เบิดแล้วขนมก็เบิดแล้วเทื่อนาเทื่อนา
ปีแล้วจ้า
เออ
เอาเสาหนักเสาหนักกับบุญหวานเนาะ
เอ้ย
แม่นไปกิน
ได้หอดถาดมาใส่ไข่เนาะมาสื่อไข่เนาะ นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้ สบายดี โอ้เจ้าควมเลยเอา <laughs> เอารูปรอ โอ้ทรงผมแน่นอนเลย <laughs> นาง เอา จะไหนไปหาหมอคือกันบ่
ไปหาหมอ
ไปห้องทองห้องทอง
โอ้ขอบใจขอบใจ
ว่าใคร ไปหอนหมอแล้วมีแห้ง
เข้าเลยยานหมอใจเด้อโอ้ให้เงินให้เงินหนู ให้เงินจะได้เงินเนี่ยให้เงินนะ
ถามหาจะหมออีก
คือได้หลายทางแถมาซื้อน้ำมันหมอนาง พากันมาที่บ้านไหน สุระบ้านสุระเนาะโอ้ย ส่วนมากบ้านสุระมาหลายเด้อครับมื้อนี้ บ้านสุระ
เกี่ยวได้หนีลังออกมา
เอ้ย
เนาะมันเบาเนาะ
รักเจ็บนะเถาเอ้ย
นี่ มาแล้วครับแม่ค้า แม่ค้า
หมอหินหมอหินจอง
แม่ค้าเพิ่นจะได้หยังมามื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งผักหวาน
นั่งน้ำมาขาย
น่าจะเป็นผักหวาน
โอ้ ตาย
นี่ครับ ผักหวานไข่มดแดงเหมือนเดิม
มึงมึนบ่มึง มีเหลือน มีเหลือน มึน มึน ไปไม่ได้ ไม่ได้
เออ ได้อยู่แล้ววะ
ว้าย
เออ ครับ
ตำเลย
เป็นเขียดไข่มดแดงผักหวาน
มึงออกไปจับเฮือไปก่อนมึง ก็ไปส่งแม่มึงก่อน
มีหดเบ้าฮะนี่
เอ้า
เออ ไหล
ออกมาแม่มึงเอ้ย
ไหลออกไปแล้ว
อ้าว บอกให้เจ้าเฮือยันออกซ้ำ
เออ
โอ้ยเว้ย
เออ
ห่วย แตบเลยนี่ เออ มันไม่ค่า เล็กน้อยมาหลัง
เออ
เอามากระตาสองกระตา
เล็กน้อยมาหลัง
บอกเว้ยมา
โอ้ย ตัวหมาอะไร
เบ้า
อย่างนี้เฮ็ดเรียบร้อยเบิด แม่มันจังได๋จะไปใส่ เฝ้า
เทิงเบ้า
มากับอีโล
เทิงหมากบก
นี่ละ โอ้ย มันไหลไหลหัน หิวเอาใช่ปะ หิวคนละตาค่อยมา ออกมามึงหน่อยๆ นี่ มา
หมากบก
ตับอะไรนี่ ถ้าเราผูกเชือกใครอยู่ไอ้อันนั้น
ออกมาฮะ
ไปกับ
กุดจี่เบ้าส่วนมากก็จะว่าจะฝั่งนั้นครับ ฝั่ง สปป.ลาว ฝั่งบ้านเฮาก็หากินยากแล้วครับ
โอ้ย ตาย
กุดจี่เบ้า อย่างซี่เลยเนาะ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นเรือไทยครับ เรือไทยที่เพิ่นพานักท่องเที่ยวครับ พานักท่องเที่ยวล่องชมแม่น้ำโขง หรือว่าเพิ่นจะข้ามไปฝั่ง สปป.ลาวครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเรือน้อยครับ เป็นเรือน้อย แต่ว่าบรรทุกคนได้หลายเด้อครับ หนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน หกคน เจ็ดคน แปดคน เก้าคน 10 คน นี่ครับ 10 คน ส่ำกันกับรถ ส่ำกันกับรถโดยสาร รถน้อยสองแถวคันหนึ่งพุ้นเด้อครับ นี่เรือลำน้อยๆ เรือลำน้อยๆ พากันมาแต่บ้านใดน้อ สุระ บ้านสุระ บ้านสุระก็พุ้นแล้ว แต่ติดผาแต้มพุ้นแล้วเนาะ อ่ะ ขนม เอาขนมมาให้กิน <laughs>
จ้า ขอบคุณจ้า
นี่ครับ หลังจาก 8 โมง 8 โมงน้อยๆ ครับ เพิ่นก็เริ่มเดินทางกันมาฮอดมาถึงกันครับ นี่ครับ เข้ามาพร้อมกันเทื่อละสองลำ สามลำครับ นี่ลำที่แรก นี่ลำที่สอง พุ้นลำที่สาม ก็เริ่มเข้ามาครับ มาแต่บ้านใดน้อ มาได้เกาะ มาตื้อ เออ
ทางสารวัตรเนี่ยไป
นี่ครับแผนก กองเขาเพิ่นเคยกองเขามาขายเพิ่นก็เอากองเขามาขายคือเก่าครับ คือเก่าคือเดิมนี่ครับ พวกกองเขากระติบเขา ครับเพิ่นก็น่าจะมาหาหมดหาหมอครับเพิ่นบ่อยู่ดีมีแฮงเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นก็พาพ่อพาแม่ มาหาหมดหาหมอมาโรงพยาบาลมาคลินิก มันตื้อ เอาเรือเข้าที่ เอาเรือเข้าที่เข้าทาง
มาขี่ข้อนี่
ขี่ข้อรอ เอาสิเกี่ยวบ่
บาปดอก
เออ
มา ครับขี่รถ
เออ ให้เก็บแล้วบ่ เออได้อยู่ดอกเนาะเจิบโอ้ย <laughs> ขึ้นได้บ่ล่ะ เออดึงจับแล้วจับแล้วเนี่ย
ไปหาหมออยู่บ่นี่ ไปสั่งให้อยู่ดิ
เออ กระติกเนาะกระติกน้ำ แต่ว่าเอามาใส่น้ำมัน <laughs> กระติกน้ำมันเอามาใส่น้ำมัน
ซอยเด้อ อยู่หลังซอยเราเป็นไง
เออ
แก่ผู้สาวก็สิบ่ลำบากปานใดครับตอนขึ้นนะ แต่ว่าคันผู้สาวเก่าสิขึ้นยากจังหน่อย
<laughs> บ่คือผู้สาวใหม่เด้ติ ก็ได้ของเขาฮะนี่ ฮะ เอาไม่ใหญ่
อย่าประมาทเด้อเราว่าเรา
ขนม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 ห้องทองห้องทอง ห้องทองห้องทองห้องทอง ห้องทองห้องทองห้องทอง
เป็นหยังนี่บ่ย่าน
นางนางน้อยนางน้อย ขนมขนม ขนม อ่ะเป็นไง
เอาผมแล้วว่าสิมาเบิ่งกันบ้านน้ำพุง
โอ้ยก็ เพิ่นก็เริ่มเข้ามาครับก็เป็นเรือทางพุ่นนะครับทางมาจากทางผาแต้ม ก็บ่ฮู้ว่าจากบ้านใดแน่ครับบ้านคำตือบ้านสุระ แน่ หลายบ้านครับก็บอกบ่ถูกจื่อบ่ได้คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็ใส่ไม้ยันครับไม้ยันบ่ให้เรือเขา ท่า ส้นท่าส้นฟังแห้งครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศในการเดินทางของพี่น้องเฮาครับพี่น้องฟังสปป.ลาว สปป.ลาวเพิ่นเดินทางมาตลาดนัดครับ นี่ครับเพิ่นมาฮอดปั๊บ เพิ่นก็ถือสมอด้วยครับนี่ <laughs> สมอมาเสียบ สมอมาเสียบ แล้วก็ผูกเอาเชือกผูกครับเอาเชือกผูกเรือ ไว้
ชนบทอีสานบ้านเฮา หาเมืองยากเลยครับอยู่แถวบ้านเฮานี่แหละวิถีริมโขงครับ
แมน
ผู้ใดอยากมาเที่ยวตลาดครับก็สิมีเรือล่องเรือเที่ยวไปป่ะที่
แมนแมนแมน ที่มีอยู่จุดนี้ครับ ท่าเรือไอ้ท่าวัดโขงเจียม
อ๋อพี่น้องถามมาหลายอยู่ว่ามื้อไหนที่เพิ่นเรือหลายๆแบบมีของมีหยังมาขายมาหยังสินะก็คือแบบวันเสาร์นะพี่น้องนะวันเสาร์ครับ
ท่าวัด วันเสาร์ ทุก
มื้อนี้ผมว่าผมมาสวยได้นี่8 โมงกว่า
มื้อนี้เพิ่นก็มาสวยคือกันนี่
เพิ่นก็สวยคือกัน
ปกติ8 โมงสิลังเขา คือว่าละช่วงนี้อากาศมันเริ่มร้อนเริ่มมันนั้นแล้วเพิ่นก็ เดินทาง ช้าแหน่จักหน่อยหนึ่ง
โอ้คือสั่นอะไรอีเมล
นี่ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับกับต้นกล้าวิถีบ้านนา
สบายดีครับผม
นี่ครับ
มาจอบปลาน้ำโขงที่วันนี้
นี่ครับส่วนมากก็มาพ้อกับเพิ่นเป็นประจำครับ
จอบปลาน้ำโขงบ่มีก็สิมีแต่ผู้สาวนี่แหละเบิ่งเราก่อนนะ
ถามผู้สาวในที่มาที่บ้านไหน <laughs>
มาจากบ้านไหนนี่ผู้สาว ฮะ สุระ
สุระบ้านสุระ
บ้านสุระ
บ้านสุระ
อ๋อบ้านนี้คืองามแท้
ผู้สาวงามเนาะ
นี่ล่ะ
นี่ดินี่ปลาเข้าเจ้า
นั่งน้ำกลนเราไปก่อน
บ้านคำตื้อคำตื้อ
บอกคนกินแต่เหล้า
นี่แล้วก็มาเอาน้ำมันคือเก่าเนาะ
กินที่แนวเสียบ
เพิ่นก็หวด โอ้ยบ่ต้องหวัดดีดอกแม่ นั่งน้อยเอา
ไปเนี่ยไปเอาน้ำปลากันแหละ
เด้อนะ
แล้วไปเอาขนม
เอาขนมมาขนมนี่มาขนมมา
วันหน้านะครับวันวิถีไทยลาวครับ
มาเอาขนม
แจกขนมเด็ก
หามอยู่เทิงก็ได้อยู่เทิงก็ได้บ่ถนัดก็บ่ต้องลงมา
คือจังว่าเขาก็
สบายดีพากันมาแต่บ้านได้เนาะ
ดอนทุ่ม
ดอนกุมเอาขนม
เออ เออหลาน
อันนั้นขนม
บ่ยอม
อ่ะ
โอ้ยแจกขนมเลย
แจกขนมแจกขนม
แจกเนาะ
แจกเบิดแจกเบิด หาย ตัวนี้มันคือไปชิ้นแกนเอาสองอัน ตัวนี้มันคือไปชิ้นแกนตัวนี้ นาง เอา ครับ เป็นของอยู่ของกินไข่มดดอกมดแดง
40 บาทคอยขายเลย
ไข่มดแดงงามๆครับไข่มดแดงงามๆสวยๆ
คืนพอนี้เอ้ย
พูนค่ะ เฮ็ดอวยสวยอยู่ครับ
อีแลบ่อีแดก็ได้
เฮ็ดอวยสวยอยู่นี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สบายดีเด็กกระตายังกระตาเป่า กระตาเป่ามาตลาดเนาะ มาตลาด เอ้ยนั่นนะนั่นนะนั่นนะพากันมา พายกระเป๋ากระเป๋า พามาที่บ้านได้นาง
ขั้นว่า
ฮะ
ขั้นว่า
ขั้นว่าเอาเหลือห่อหนึ่งโชคดีเจ้าเบิดแล้ว
<laughs>
เอ้ย
เบิ่งว่ามีเงินอยู่บ่ล่ะ
มันคือสมบูรณ์แท้เออ เอ้ยสมบูรณ์หลาย
เกือบเฮีย เกือบเฮีย เลิกเท่าเฮีย
ภาพบรรยากาศก็เริ่มจะคึกคักครับเริ่มจะคึกคักเริ่มเข้า3 โมงครับ พี่น้องเข้าเพิ่นก็เดินทาง กันมาหอดมาถึงทุกบ้านทุกเมืองครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศ ตลาดนัดบ้านด่านอำเภอโขงเจียมนี่นะครับภาพบรรยากาศแบบนี้ใครอยากมาเบิ่งมาเห็นก็มาเบิ่งมาเห็นนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศแบบสวยๆงามๆเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชาวบ้าน
ตามจะได้ไหม
นาต้นกล้าไปแล้วครับพี่น้อง
เชื่อมอีกไม่พัน
เออ
คุณบาทมันเสามา
ในกองเขาพร้อมเนาะนางในกองเขามาพร้อม ในกองเขาพร้อม
มีบ้านได้
เอ้ยเดี๋ยวกองเขาได้น้ำมากินพร้อม
แต่ขันยาก ของแม่ซื้อของไปให้
นี่ครับ ในกระตาบักใหญ่มา กระตาใหญ่ๆ โอ้ยคือคักหลายเนาะ คือคักหลายพี่น้องเข้ามาจากฝั่งนั้นครับพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวตะลงตลาด เออ เพิ่นมาเที่ยวตะลงตลาด หาซื้อสิ่งซื้อของ ผู้สาวสำหน่อยงามๆ นี่ครับมีแต่ผู้สาวทางฝั่งสปป.ลาวครับเพิ่นเดินทางมา ก็เป็นภาพบรรยากาศ น่าหลงไหลน่าติดตามน่าค้นหาครับพี่น้อง น่าค้นหาเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยากเด้อครับ ใครสนใจใครอยากเบิ่งอยากเห็นก็มาเบิ่งมาเห็นได้ครับ ที่ตลาดนัดบ้านด่านอำเภอโขงเจียม นี่ครับน้อยๆเนี่ยก็ถือกระตาบักใหญ่มา <laughs> โอ้ยขนมก็เบิดละนางเอ้ยขนมก็เบิดแล้วขนมก็เบิดแล้วเทื่อนาเทื่อนา
ปีแล้วจ้า
เออ
เอาคนมาจากบุญบ้าน
เอ
เสาหนากับบุญหวานเนาะ
เอ้ย
แม่นตะกี้
ได้หอดถาดมาใส่ไข่เนาะมาสื่อไข่เนาะ นี่นะครับ เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้
ไปย่าง
ได้อีหยังน้อในกระตา
ปลา
ปลา ปลา ได้ปลา ใส่ปลาแล้ว แม่นอีหยังล่ะหั่น เอามาซ่อมบ่
แม่น
เอามาซ่อม
หมอบุญแล้วเด้
พอได้ไปฟังเสียงเนี่ยติ เออ ผู้ลางคนก็ค้าน